ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอบ sale ตั้มนะครับผม วันนี้ sale ตั้มมาแนะนำครับผม Toyota Revo นะครับผม เครื่อง สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม คุณลูกค้ามองหาตัว Prerunner อยู่ครับผม ตัวยกสูง เกียร์ออโต้ รถยนต์ สี่ ประตูนะครับผม ราคาผมเปิดจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูภายในนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับผมคุณลูกค้าเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์นะครับผมเลขไมล์คันนี้ประมาณแสนสองนะครับผมคุณลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่แสนสองนะครับ รถยนต์สวยครับผมคุณลูกค้าหน้าหลังสวยๆครับผมหน้าหลังเดิมๆเลยตัวนี้ครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมคุณลูกค้า มองหารถยนต์สี่ประตูอยู่ครับผมอยากแนะนำเลยตัว Prerunner นะครับ ตัวนี้ครับผม รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยครับผมคุณลูกค้า ถ้าสนใจเข้ามาดูเข้ามาสอบถามได้นะครับผม พื้นที่อาจจะแคบไปหน่อยนะครับผมพอดีรถเข้ามาเยอะครับผมคุณลูกค้า สนใจเข้ามาดูเข้ามาสอบถาม sale ตั้มได้นะครับผมกับ Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ ออโต้นะครับผมปี สองพันสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผม สำหรับวันนี้ sale ตั้มขออนุญาตลาก่อนนะครับวันอื่นผมมาไลฟ์คันสวยๆนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ